ตอนนี้ก็ครับบ่ายสองโมงแปดนาทีนะครับก็ให้เด็กติดมันนะครับจูบูน้อย จูบูน้อยครับกำลังต่อสาย
ขนาน
สองแผงทำอะไรครับ
ขนาน
ขนานหมายความว่าไงครับอธิบายขนานนิดนึงครับ
คือเอาสองแผงขั้วบวกกับขั้วบวกของแผงที่หนึ่งกับแผงที่สอง
มารวมกัน นะครับแผงนี้นะครับแผงที่หนึ่งเอาบวกมาแผงที่สองเอาบวกมาเอามารวมกันโดยสายขนานแล้ว ขั้นที่สองทำยังไง
เดี๋ยวก็เอาสายลบของแผงที่สองกับแผงที่หนึ่งมาชนกับบวกค่ะ
อ่ะเอามาชนกับไอ้เจ้าสายขนานสายขนานแบบนี้นะครับซึ่งง่ายๆครับซึ่งเขามีขายทั่วไปอยู่แล้วถ้าไม่มีก็แจ้งเก้าลิตรได้นะครับเก้าลิตรก็จะมีให้นะครับเรียบร้อย
นี่ค่ะแบบนี้
เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้ก็หมายความว่าเราจะได้บวกนะครับของทั้งสองแผงได้ลบของทั้งสองแผงมารวมกันเป็นขนานเราจะได้ voltage ที่ใกล้เคียงกัน voltage ที่มันจะได้เนี่ยมันก็สมมติตัวนี้ได้สามสิบห้าโวลต์ได้สามสิบห้าโวลต์มันก็จะได้สามสิบห้าโวลต์แต่จะได้แอมป์ที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ครับเพราะว่าเราใช้เจ้าปั๊มที่เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์แล้ว range voltage ของเขาเนี่ยเขาเขียนไว้ไม่เกินนะครับไม่เกินเจ็ดสิบสองโวลต์โอเคเนอะตัวนี้ลงบ่อกี่นิ้วได้ครับตัวนี้ diameter สี่นิ้วสี่นิ้วจริงๆนะครับสี่นิ้วเอาไม้ทัดมาวัดเลยสี่นิ้วนะครับได้สี่นิ้วนะครับไปดู voltage ของเขาครับของเขาเขียนไว้ว่าเจ็ดสิบสองโวลต์ ยังไงก็ไม่เกินเดี๋ยวให้จูบุจัดการเสียบเลยสายต่อเรียบร้อยแล้ว เด็กติดมันทำได้นะครับลุง ลุงกับป้าถ้าเห็นอย่างนี้แล้วทำไม่ได้โทรมาถามเด็กติดมันนะครับทำยังไงนะครับต่อยังไงนะครับแผงนะครับเสร็จซึบสับเลยได้ไหม
ได้ดิค่ะ
สับเลย
น้องสับทางไหน
สับเลยใช้งาน ทำงานไหม ตับเลย ต่อผิดตืบเลย ตับ เอาละถูกหรือผิดวะ เอ้ย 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 มาดูกันยังไม่ได้ต่อครับลูกพี่เอ้ยไอ้ยาอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าอ่ะไอ้เกือบไปแล้วอ่ะโอเคครับ
เปิดได้ยัง
อ่ะเปิดเลยแก๊ปเลย เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห อ่ะขอดูน้ำหน่อยมวลน้ำหน่อยสูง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 หน่อยจะเห็นน้ำพุ่งอ่ะ เป็นไง อ่ะฮะ อ่ะ อ้าวเอากับเขาสิครับบ่อสี่นิ้วครับสบายสบายน้ำขนาดนี้ครับอือหือเรียกได้ว่าแทบปิวแทบปิวอ่ะขอดูขอดูดูดูขอดูหน่อย ตอนนี้เหมือนก็หย่อนลงไปสิบเมตรนะครับถ้าเพื่อนๆหย่อนลงไปสิบเมตรนะครับเหมือนกับปั๊มชักนะ อ่าปั๊มชักเนี่ยเต็มที่ก็แปดเมตรถ้าใช้ปั๊มตัวนี้ถามว่าหย่อนที่สิบห้าเมตรได้ไหมใช้สองแผงนี้ก็ได้เลยนะครับถามว่าใช้แผงเดียวได้ไหมจริงๆต้องตอบนะครับว่าได้เดี๋ยวเราไปปลดปลดออกเลยดีกว่ามันไส้อยากรู้จังเลย อ่ะ โอเคนะ ลองดูนะครับอ่าฮะ
น้ำล้นแล้ว
หยุดหยุดอยู่เฉย ลองดูปลดออกไปหนึ่งแผงเลย แป๊บ ออกไหมน้ำออกไหม อ่าน้ำยังออกอยู่โอเค นะครับหมายความว่าเพื่อนๆใช้แค่หนึ่งแผงเอง นะครับแล้ว เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยปั๊มชักของเราเนี่ยมันดูดได้แค่แปดเมตรแล้วน้ำระดับน้ำของเรามันสูงมันมันลึกไปกว่าแปดเป็นสิบแล้วมาดูกัน อ่ะให้จูบูครับตอนนี้ได้กี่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 บาร์ครับ
ศูนย์ครับ
อ่ะ ไปปิดปิดน้ำนิดนึง ปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ
ปิดค่อยๆปิด
ปิดน้ำปิดน้ำค่อยๆปิด ค่อยๆปิดค่อยๆปิดสิครับคุณเอ้ยบอกให้ปิดก็ไม่ปิดเดี๋ยวเป็นเหนียวเลยเออตอนเนี้ยลงไปสิบเมตรสิบสองเมตรแล้ว นะครับสิบสองเมตรอ่ะยกขึ้นมาถึงสูงหน่อย อ่ะนะครับตอนเนี้ยคุณมีอยู่แผงเดียวคุณก็ได้น้ำนะครับลงไปที่ประมาณความลึกที่สิบสอง สิบสาม